여러분 안녕하세요 KHEM KOREA입니다 ทุกคนสวัสดีค่ะ เข็มค่ะ วันนี้ตามที่ได้นัดเอาไว้นะคะว่าใครที่ต้องการแปลภาษาเกาหลีให้แปลเร็ว แปลง่ายขึ้น จับจุดวิธีการแปลได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็เรียบเรียงได้เร็วมากขึ้น ในวันนี้เข็มจะมาแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับคลาสนะคะ ก่อนอื่นไม่พูดถึงไม่ได้เลยถึงปัญหาของการแปลนะคะ ที่เพื่อนๆแจ้งเข็มเข้ามากันเยอะมาก แล้วก็มีคอมเมนต์เยอะนะคะ ว่าแบบต้องการการแปลแบบนี้ ทั้งไม่รู้ว่าต้องแปลยังไง หลายคนบอกว่าอ่านออกแล้ว แต่ว่าทีเนี้ยจะเริ่มแปลจริงๆแล้วแปลไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะต้องแบบจับต้นชนปลายยังไง ด้วยความที่ประโยคเกาหลีเนาะเขายาวแล้วก็เขามีการสลับตำแหน่งวางไม่เหมือนกับเรา มันจึงทำให้เรางงไปหมดเลยค่ะทุกคน เข็มก็เลยเอาวิธีการแปลแบบ 1 3 2 มาฝากนะคะ เป็นวิธีการแปลง่ายๆ เพราะว่าเราอ่ะเคยจำกันได้ว่าภาษาเกาหลีแปลจากข้างหลังมาข้างหน้านะ ที่เราเคยถามว่าจริงเหรอ แปลจากข้างหลังมาข้างหน้าจริงไหมนะคะ ตอนที่เข็มเอาสูตรวิธีการแปลง่ายๆ คือ 1 3 2 คือการแปลจากประธานของประโยค แล้วก็แปลจากคำกริยาใช่ไหมคะ แล้วเราก็ลองแปลกันแล้วปรากฏว่าเพื่อนๆเนี่ยก็ได้บอกว่าวิธีนี้มันแปลง่ายนะ วิธีนี้มันใช้ได้เนาะแบบนี้นะคะ พอเราลองแปลแบบนี้นะคะ เราก็เห็นได้ว่าวิธีการแปลภาษาเกาหลีดูจากหลักๆมันอะดูง่ายจริงๆ แต่เราอย่าลืมนะคะว่าตอนที่เราฝึกกันอะมันเป็นแค่ประโยคสั้นๆ คือมีประธานมีกรรมกริยาแค่3ตัวเองอะแต่ภาษาเกาหลีเนี่ยมีการใช้ประโยคเกาหลียาวมาก แล้วก็มีการขยายนู่นนี่นั่นเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ แต่ด้วยวิธีการที่เข็มฝากไว้ เป็นวิธีการเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นแปลนะคะ ใครที่อ่านออกแล้วอยากจะลองแปลต้องไปดูคลิปนี้นะ นอกจากนี้นะคะสำหรับคนที่กำลังฝึกอ่านอยู่อยากจะลองแปลเอง หาที่แปลเอง แปลจากเนื้อเพลงบางทีอาจจะยากเกินไปนะคะ เข็มก็เลยแนะนำแหล่งอ่านการ์ตูนภาษาเกาหลีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะอันดับ 5 เรื่องมาให้ด้วยที่คนเกาหลีเขาชอบอ่าน เข็มต้องบอกว่าการ์ตูนเมื่อก่อนกับการ์ตูนเดี๋ยวนี้มีความแตกต่างกันนิดนึงคือเดี๋ยวนี้นักวาดเขาเยอะขึ้น งานสวยขึ้นภาพสวยขึ้นจะเห็นได้ว่าหลายเรื่องที่เราเห็นกันน่ะเขาเอามาทำเป็นซีรีส์แล้วเรียบร้อย นั่นแปลว่าเนื้อเรื่องที่เราได้เห็นในการ์ตูนเนี่ยก็สนุกไม่แพ้กันกับซีรีส์เกาหลีเลยนะ ใครที่ยังไม่พร้อมที่จะดูคลิปภาษาเกาหลี หรือดูซีรีส์ในภาษาเกาหลีแล้วก็ดูซับแบบเร็วๆนะคะ แนะนำให้อ่านการ์ตูนก่อน การอ่านช้าๆจะช่วยให้เราเข้าใจภาษาเกาหลีได้เร็วมากขึ้น เพราะว่าเราสามารถหยุดอ่านใคร่ครวญพิจารณาดูซิว่าเอ้ยมันแปลว่าอะไรได้บ้างนะคะ ดังนั้นเข็มก็เลยแนะนำการ์ตูนมาให้ในคลิปนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใครที่ยังไม่ดูต้องรีบไปดูนะ นอกจากนี้นะคะ คนที่เริ่มอ่านภาษาเกาหลีแล้ว คนที่ลองดูแล้วนะคะ ยังไม่แน่ใจว่าทำถูกไหม ยังขาดอะไรไป ทำไมเราถึงยังฝึกไม่ได้ เข็มมี 3 อย่างที่จำเป็นในการฝึกภาษาเกาหลีทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ 3 สิ่งนี้ถ้าทุกคนมีรับรองว่าสามารถแปลภาษาเกาหลีได้แน่นอน แล้วก็มันเป็น 3 อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีเราก็ลืมมันไปนะคะ ดังนั้นเราต้องรู้ 3 สิ่งนี้ คลิปนี้เข็มก็ทำมาให้แล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะ หลายคนยังถามเข็มเข้ามาถึงการแปลประโยคยาวๆเราอย่างที่เราบอกกันไงว่า ตอนที่เราแปลประโยคสั้นๆน่ะ คือมันสั้น แล้วมันก็ดูง่ายใช่ไหมคะ อันไหนคือประธาน อันไหนคือกรรม อันไหนเป็นกริยาแบบนี้เราแปลได้เลย ทีนี้เราพอเราเจอประโยคยาวๆบ้างแบบ ยาวแบบ 3 บรรทัดต่อกันยังอ่านไม่เสร็จนะคะ คือยาวมาก แล้วเราก็มาลองแปลกันดูว่าเราควรจะดูอะไรจากตรงไหน เข็มก็ให้ทริควิธีการดูประธานของประโยคแล้วนะคะ ให้ทริคการดูกรรมของประโยคแล้ว แล้วก็หากริยาลองแบ่งประโยคดู ทีนี้เข็มจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในภาษาเกาหลีอ่ะประธานเขาอาจจะสั้นแค่นี้หรือเขาอาจจะยาวมากก็ได้ กรรมอาจจะสั้นแค่นี้หรืออาจจะยาวมากก็ได้ มันอยู่ที่ว่าเราดูเป็นไหมว่าตรงไหนคืออะไร พอเราจับทริคได้เราดูได้ ต่อให้เราไม่รู้วิธีการใช้ไวยากรณ์นั้นๆแต่เรารู้แค่คอนเซปต์ไวยากรณ์รู้แค่คำศัพท์เราก็สามารถแปลประโยคนั้นได้ค่ะ ซึ่งวิธีการนี้เข็มก็รวบรวมไว้ให้ในคลิปนี้แล้วเรียบร้อย ได้ค่ะสำหรับเข็มนะ เข็มมองว่าคนที่อ่านคล่องแล้ว รู้ไวยากรณ์พื้นฐานมาบ้าง พื้นฐานคือพื้นฐานจริงๆ อย่างเช่นอึนลื่นอีกาอึนหนึ่นพวกนี้นะคะ ที่เป็นคำชี้พื้นฐาน เข็มมองว่าสามารถทำได้ สามารถเริ่มแปลได้ แล้วก็ยิ่งรู้ไวยากรณ์เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีมากเท่านั้นค่ะ เพราะว่าไวยากรณ์จะเข้ามาทำให้เราสร้างประโยคหรือเข้าใจความหมายของประโยคนั้นๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเข็มมองว่า ถ้าพออ่านออกแล้วอะอ่านคล่องแล้วนะทุกคนเริ่มฝึกแปลได้เลย มันจะทำให้เราเข้าใจภาษาเกาหลีได้เร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็เรียบเรียงได้เก่งมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่สำหรับคนที่อ่านออกแล้วลองฝึกคนเดียวแล้วยังแปลไม่คล่อง ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก ลองใช้วิธีที่เข็มเล่ามาตามคลิป 1 2 3 4 แล้วยังทำไม่ได้ ไม่มั่นใจว่าถูกไหมแปลแบบไหนถึงจะถูก ไม่อยากฝึกคนเดียว ถ้ากำลังคิดอยู่ว่าอยากจะไปฝึกแปลที่ไหนดี หรืออยากจะได้ทริคเพิ่มเติมในการแปลให้เรามองเห็นประธานกรรมกริยาได้เร็วขึ้น มองหาจุดที่ต้องตัดประโยคในการแปลได้เร็วขึ้น เข้าใจวิธีการแปลแล้วก็รู้ฟังก์ชันในการเรียบเรียงได้มากขึ้นนะคะ ตอนนี้เข็มได้จัดทำคลาสขึ้นมานะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ เข็มจะขออนุญาตเล่าถึง Keyword Class คลาสพิชิตการแปลนะคะ ให้ทุกคนได้ฟังว่ารายละเอียดในคลาสมีอะไรบ้าง คลาสนี้จะช่วยทุกคนเข้าใจการแปลได้ยังไงบ้างค่ะสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมนะคะ ทุกคนสามารถนำวิธีการที่เข็มทำให้ในคลิปก่อนหน้านี้ไปปรับใช้ได้เลย แต่สำหรับคนที่พร้อมแล้วอยากจะเข้าไปฝึกแปลกับเข็มแล้ว เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันค่ะ ก่อนอื่นเข็มต้องเล่าก่อนว่าคลาสนี้เหมาะกับใครบ้าง อย่างแรกเลยคือคนที่ต้องการจะแปลประโยคภาษาเกาหลีให้ได้ไม่ว่าสั้นหรือยาว ประโยคภาษาเกาหลีแบบสั้นอยากแปลได้ ประโยคภาษาเกาหลีแบบยาวอยากเห็นแล้วรู้ว่าต้องเริ่มแปลยังไงตรงไหน ฉันจะต้องดูตรงไหนก่อน อันนี้คือมันยาวมากแล้วฉันต้องเริ่มจากท้ายประโยคเหรอ หรือว่าหน้าประโยคต้องเริ่มแบบไหนนะคะ คนที่อยากรู้ว่าเราควรจะเรียบเรียงประโยคนั้นอย่างไรดี คนที่อยากเข้าใจว่าในประโยคนี้สามารถแปลได้กี่รูปแบบบ้าง แล้วเราจะเลือกรูปแบบไหนถึงจะถูกต้องที่สุด คนที่ลองแปลประโยคภาษาเกาหลีแล้ว บางทีเจอคำศัพท์ที่ไม่รู้ เจอไวยากรณ์ที่ไม่รู้ต้องทำยังไงกับมัน แล้วเข็มมีวิธีทำยังไง ถึงเห็นประโยคหรือเห็นไวยากรณ์ที่ไม่เคยรู้จัก หรือไม่เคยเห็นหรือใช้ไม่เป็นเนี่ยแล้วสามารถแปลประโยคนั้นได้ และในคลาสนี้นะคะ เหมาะกับนักเรียนที่อ่านออกแล้ว เขียนได้แล้ว รู้ประโยคพื้นฐาน รู้ไวยากรณ์พื้นฐานมาบ้างนะคะ พวกอีกาอึนเนินคำชี้ประธาน กรรม กริยาทั้งหลาย การผันท้ายประโยค ถ้าใครยังไม่รู้อย่างพื้นฐานนะ แต่เข็มจะพูดให้ฟังอย่างเช่น 고 싶다 ที่แปลว่าอยาก 지 않아요 ที่แปลว่าไม่ พวกนี้นะคะ ถ้ารู้พื้นฐานมาบ้างก็จะดีมาก เรียนเร็วมากขึ้น แต่ถ้าใครยังไม่รู้แต่มีแพลนว่าเดี๋ยวจะเรียนรู้เพิ่มเติมในอนาคต เคมีวิธีดูให้ว่าต้องดูและใช้งานเขาอย่างไรค่ะ นั่นแปลว่าต่อให้ทุกคนไม่รู้ไวยากรณ์ไหนใน มาก่อนเลย แต่ถ้ามาเรียนคลาสนี้เข็มมีวิธีดูให้ค่ะ เข็มมีวิธีบอกให้ว่าต้องทำยังไงต่อ จึงจะสามารถแปลประโยคภาษาเกาหลีนั้นให้ออกมาเข้าใจได้ แล้วก็แปลออกมาได้เร็วขึ้น ใช้เวลาในการแปลน้อยลง เพิ่มความแม่นยำมากขึ้น คลาสนี้นะคะจะเป็นคลาสออนไลน์เรียนที่ไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ เป็นคลาส private ที่นักเรียนเท่านั้นที่จะสามารถเข้าเรียนได้นะคะ ทุกบทเรียนเข็มจัดทำมาให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เป็นในรูปแบบของคลิปนะคะ ทุกคนสามารถล็อกอินเข้าเรียนได้ ใครที่เคยเข้าเรียนคลาสก่อนๆมาแล้วนะคะ สามารถเข้าเรียนด้วยวิธีเดิมได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่เคยเข้าเรียนไม่ยากค่ะ เข็มมีวิธีการเข้าเรียนให้ค่ะ ย้ำนะคะว่าคลาสนี้เข้าเรียนได้เฉพาะนักเรียนของ KHEM KOREA เท่านั้น เพราะเนื้อหาจัดทำขึ้นมาพิเศษเฉพาะนักเรียนที่ต้องการที่จะแปลภาษาเกาหลีได้จริงๆ ในคลาสนี้ทุกคนจะได้เรียนบทเรียนทั้งหมด 10 บทเรียนด้วยกันเดี๋ยวเข็มจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง ในคลาสนะคะ เราจะเจอประโยคสั้นๆแบบนี้นะคะ นี่ตอนที่เราบอกว่าเราแปลประโยคจากหลังมาหน้าเนี่ยจริงหรือเปล่า ประโยคสั้นๆแบบนี้ทุกคนแปลได้ไหมจากหลังมาหน้า แปลได้ แล้วถ้าเป็นประโยคที่ยาวขึ้นแบบนี้ล่ะคะ แปลได้ไหมอ๋อ ก็ยังแปลได้อยู่ใช่ไหมคะ แล้วถ้ายาวขึ้นมาอีกนิดนึงล่ะ แล้วถ้ายาวแบบนี้เลยล่ะคะทุกคน หลังจากที่ทุกคนเรียนในคลาสนี้เสร็จนะคะ ทุกๆประโยคที่ทุกคนเห็นมา ทุกคนจะสามารถแปลได้ สามารถจับต้นชนปลายได้ว่าควรจะแปลอะไรก่อน แปลอะไรหลัง ตรงไหนคือประธาน ตรงไหนคือคำขยาย ตรงไหนคืออะไร ทุกคนจะดูออกนะคะ ในคลาสนี้เข็มจัดเตรียม trick วิธีการฝึกแล้วก็เนื้อหามาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในคลาสนี้เข็มเตรียมมาให้ทั้งหมด 10 เนื้อหาหลักๆด้วยกัน เราจะเรียกว่า 10 key นะคะ คลาสนี้ชื่อ Keyword Class ทางลัดพิชิตการแปลดังนั้น key หรือกุญแจทั้ง 10 ดอกนี้จะทำให้ทุกคนสามารถแปลประโยคภาษาเกาหลีได้เร็วมากขึ้น แม่นยำมากขึ้น แล้วก็ใช้เวลาน้อยลงนะคะ ใน key ที่ 1 กุญแจดอกแรกที่เข็มเอามาฝาก เราจะมาดูกันว่าวิธีการแปลเกาหลีเนี่ยมีกี่รูปแบบ เราจะมาดูกันว่าเราจะเลือกแปลโดยการใช้งานอย่างไร เราจะวางแผนการแปลด้วยตัวเองยังไงบ้าง เราจะเลือกใช้วิธีการแปลแบบไหนที่จะเหมาะกับตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันแล้วทุกคนสามารถกำหนดเป้าหมายการฝึกแปลใน key นี้ได้เลยค่ะ key ที่2นะคะ เราจะมาดูกันว่าทำยังไงดี เมื่อเราเจอคำศัพท์ที่สามารถแปลได้หลายความหมาย คำหนึ่งบางทีมีเป็น 30-40 ความหมาย เราจะเลือกยังไง เราจะดูยังไง เราจะปรับใช้ยังไงกับประโยคที่เราดูอยู่นะคะ เข็มมีวิธีการฝึกแบบพื้นฐานมาให้ แล้วก็เดี๋ยวทุกคนนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ จริงๆอ่ะ การใช้คำศัพท์ตรงนี้นะคะ นอกจากการแปลแล้วอ่ะ ทั้งการอ่านใช่ไหม การฟัง เราก็สามารถนำทริคในคีย์นี้ไปปรับใช้ในการใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะคะทุกคน เพราะว่ามันมีทุกอย่างใช่ไหมที่เราต้องใช้ทั้งอ่าน แปล ทั้งการฟัง บางทีเราก็ต้องเลือกว่าสรุปที่เขาพูดมามันคืออะไร มันแปลว่าอะไร เดี๋ยวในคีย์นี้มีวิธีการใช้มาให้ค่ะ คีย์ที่3นะคะ สิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับการแปลภาษาเกาหลีเนี่ยมีอะไรบ้างที่ต้องรู้นะคะ วิธีการแปลวิธีการดูความเข้าใจที่ควรจะมีก่อนที่จะเริ่มแปลนะคะ เข็มเรียงมาให้แล้ว แล้วก็รวบรวมเนื้อหาที่คิดว่าจำเป็นต่อนักเรียนที่กำลังเริ่มแปลที่ต้องรู้ก่อน เพราะว่าบางทีแบบเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับการแปลที่ ยังไม่ตรงกับการใช้งานจริงๆสักเท่าไหร่หรือบางเรื่องเป็นเรื่องที่ควรจะรู้แต่นักเรียนอาจจะยังไม่รู้เข็มรวบรวมมาให้แล้วในคีย์นี้ค่ะสิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับการแปลทุกอย่างเอามาให้แล้วคีย์ที่ 4 ค่ะเราจะเริ่มต้นแปลภาษาเกาหลีอย่างง่ายๆด้วยการดูคำลงท้ายภาษาเกาหลีให้ออกในประโยคภาษาเกาหลีเนี่ยด้วยความที่เรารู้ว่าภาษาเกาหลีเขามีวิธีการแบ่งลำดับการใช้ภาษาใช่ไหมคะดังนั้นการลงท้ายประโยคที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยเข็มรวบรวมมาให้แล้วว่า แบบไหนใช้กับใครแบบไหนหมายความว่าอะไรแบบไหนเหมาะสมกับอะไรบ้างไม่เหมาะสมกับอะไรบ้างเราควรใช้แบบไหนบ้างนะคะรวบรวมมาให้แล้วในคีย์นี้เราจะพูดถึงการลงท้ายประโยคล้วนๆเลยค่ะทุกคนล้วนๆเลยถ้าใครยังไม่มีพื้นฐานหรือไม่มีวิธีใช้เดี๋ยวเข็มจะบอกให้ว่าอะไรคืออะไรแล้วทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ค่ะดังนั้นในคลาสนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการลงท้ายประโยคที่เจอบ่อยๆที่ทุกคนสงสัยรวมมาให้แล้วคีย์ที่5นะคะเราจะมาเริ่มลองฝึกแปลจาก สูตรพื้นฐานที่เราใช้กันว่าแปลแบบนี้หน้าตาแบบนี้แปลยังไงด้วยประโยคสั้นๆอาจจะ2คำ3คำแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะขยับไปแปลมากขึ้นในคีย์ที่5เราจะแปลแบบนี้จนกว่าจะคล่องแล้วก็ในระหว่างคลาสเนี่ยเดี๋ยวเข็มจะบอกคำศัพท์แบบคำต่อคำเหมือนเดิมอะเข็มก็จะบอกว่าอันนี้แปลว่าอะไรอันนี้ทำยังไงอันนี้เรียบเรียงแบบไหนนอกจากที่ทุกคนจะได้รู้ว่าความหมายของประโยคนั้นแปลว่าอะไรทุกคนจะได้เรียนรู้วิธีการแปลจริงๆวิธีการมองที่เราใช้มองกันว่าเรามองยังไงแล้วแปลยังไงออกให้เร็วที่สุด วิธีการเรียบเรียงประโยคนะคะแล้วก็เก็บคำศัพท์ไปด้วยดังนั้นในคลาสที่5นี้เราจะมาเริ่มกันแบบเบาๆจากคนที่แบบแปลไม่ได้เลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตรงนี้ค่ะคีย์ที่6นะคะจับใจความสำคัญแค่มองประโยคก็แปลได้ ในคีย์นี้เราจะมาลองแปลประโยคที่มีความยาวขึ้นซับซ้อนมากขึ้นมาเรียนรู้วิธีการเรียบเรียงคำว่าควรจะอย่างไรมันข้างหน้ามาหลังตลอดจริงหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยมันสลับที่ได้วะเฮ้ยหรือว่ามันต้องแปลจากข้างหลังมาข้างหน้าไหมหรือว่าแปลยังไงนะคะเดี๋ยวเข็มมีวิธีการดูมาให้แล้วก็เดี๋ยวเราลองแปลกันทั้งคลาส อยู่กับเข็มทั้งคลาสค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะแปลไม่รู้เรื่องนะเพราะเข็มอยู่กับทุกคนตลอดทั้งคลาสค่ะคีย์ที่7จะแปลยังไงดีเมื่อประโยคมารวมกันแบบนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นว่าในประโยคหนึ่งประโยคเนี่ยมันมีความเป็นก้อนหลายๆก้อนอยู่ในประโยคเดียวกันใช่ไหมคะทีนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าการที่ประโยคหนึ่งประโยคมารวมกับประโยคอื่นๆอยู่ด้วยกันมีประโยคเล็กอยู่ในประโยคใหญ่อีกทีเนี่ยเราแปลกันยังไงเราดูยังไงเราทำยังไงถึงจะรู้ว่าประโยคนี้มันมีหลายประโยคอยู่ด้วยกันนะหรือว่าเราจะดูยังไงว่าเฮ้ยก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยเป็นกรรมนะก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยเป็นประธานของประโยคนะในคีย์ที่7นี้นะคะเข็มมีวิธีดูมาให้แล้วก็ทุกคนจะได้เรียนรู้วิธีการดูเพื่อให้การแปลเนี่ยง่ายมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นนะคะต่อไปถ้าเจอประโยคที่แอบมีประโยคเล็กๆอยู่ในประโยคยาวทุกคนก็สามารถแปลได้แล้วค่ะคีย์ที่8รวมสูตรการแปลเกี่ยวกับเวลาถ้าไม่รู้ระวังแปลผิดนะคะคีย์นี้เดี๋ยวเข็มใครที่เรียนไวยากรณ์เกี่ยวกับการผันเวลามาบ้างแล้วหรือใครที่ยังไม่เรียนเข็มมีวิธีการดูมาให้อย่างรวดเร็วว่าถ้าเราจะดูว่าประโยคนี้เป็นอดีตปัจจุบันอนาคตเราจะดูได้ยังไง ไม่ได้ดูแค่ท้ายประโยค ไม่ได้ดูแค่ไวยากรณ์을 거예요 했어요ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ในภาษาเกาหลีมีการบอกความเป็นอดีต ความเป็นปัจจุบัน ความเป็นอนาคตมากกว่านั้นเยอะมาก ในคีย์นี้เข็มรวบรวมวิธีการดูมาให้แล้ว ทั้งการผันท้ายประโยค ทั้งการใช้ในประโยค ดังนั้นทุกคนจะได้สังเกตจากวิธีการไปดูว่า เฮ้ย อ๋อ อันนี้มันเป็นอดีตนี่หว่า มันไม่ได้เป็นประธานนะ มันเป็นคำเชื่อม หรือมันเป็นอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนจะดูออกมากขึ้น มีนักเรียนเคยถามว่า พี่เข็มทำไมมันมีคำชี้ประธานในประโยคเยอะจังนะคะ จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่การชี้ประธาน แต่มันเป็นอย่างอื่น ซึ่งเราจะได้เรียนกันในคีย์นี้ค่ะ คีย์ที่ 9 นะคะ ฝึก skill ด้วยการแปลแบบซับซ้อนยิ่งขึ้น ในคีย์นี้นะคะ เข็มจะเริ่มปล่อยให้ทุกคนใช้ทุกทักษะที่เราฝึกกันมา ด้วยการแปลประโยคด้วยตัวเอง แต่ไม่ต้องห่วงถ้าไม่รู้คำศัพท์ไม่เข้าใจไวยากรณ์ เข็มจะคอยไกด์อยู่ข้างๆเสมอนะคะ ทุกคนจะได้ลองแปลลองฝึกเอาทุกอย่างที่เราเรียนกันมาเนี่ยมาลองปรับใช้ดูซิว่าทุกคนมองประโยคนี้ออกไหมเรียบเรียงประโยคนี้ได้ไหมควรจะเรียงแบบไหนได้บ้าง แปลแบบไหนได้บ้างนะคะ เราต้องแปลจากข้างหน้ามาข้างหลัง หรือแปลจากตรงกลางไปข้างหลัง หรือแปลจากตรงกลางมาข้างหน้า ทุกอย่างที่ทุกคนสงสัยเดี๋ยวเข็มจะคอยไกด์ให้เรื่อยๆ โดยที่ทุกคนต้องลงมือแปลเอง ในคีย์นี้นะคะ เป็นสนามฝึกย่อมๆเพื่อให้ทุกคนฝึกทุกอย่างนำทุกอย่างที่ใช้มาปรับใช้ได้อย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ คีย์ที่ 10 trick การแปลแบบยาว ที่การแปลแบบยาวนี้เข็มรวบรวมเนื้อหาที่เป็นการแปลไม่ยาวมาก จนถึงยาวมากนะคะ หรือประโยคซับซ้อนมากแบบนี้ แต่เชื่อว่า ทุกบททุกคนจะสามารถแปลได้แน่นอน เพราะว่าเราผ่านการเรียนทั้งหมดจากคีย์1ถึงคีย์9มาแล้วเรียบร้อย ถ้าทุกคนนำทุก trick ทุกวิธีมาปรับใช้ในคีย์10นี้ ทุกคนจะสามารถแปลประโยคยาวๆได้ แปลเนื้อหาได้และทุกคนจะเห็นว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด เชื่อเข็ม เดี๋ยวเข็มจะคอยไกด์ให้อยู่ข้างๆนะคะ แล้วทุกคนจะได้ลองแปลด้วยตัวเอง ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกคนทุกคีย์ทุกบทเรียนเข็มอยู่ด้วย แล้วก็มีเฉลยมาให้ด้วยนะคะ ใครอยากแปลพร้อมเข็มแปลพร้อมเข็ม ใครอยากลองแปลก่อน แล้วมาเฉลยพร้อมเข็มก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นในคีย์1ถึงคีย์10นี้เราจะมารู้จักการแปลประโยคทุกอย่างนะคะ เริ่มตั้งแต่พื้นฐานประโยคแบบง่ายอย่างสั้น มาประโยคแบบยาวแบบกลาง ประโยคในประโยค ประโยคขัดแย้ง ประโยคแบบซ้อนกันนะคะ การขยาย การดูประธานกรรม กริยา การขยายประธาน ขยายกรรม การเชื่อมด้วยการบอกเวลา ทุกอย่างที่พูดมานี้นะคะ ทุกคนจะได้เรียนกับเข็มทั้งหมดในคีย์นี้ค่ะ ตั้งแต่คีย์1ถึงคีย์10นี้นะคะ ทุกคนจะได้อยู่กับเข็มกว่า 30 ชั่วโมง 30 ชั่วโมงนิดๆนะคะ ที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน ได้ฝึกตั้งแต่การลงท้ายประโยค การเริ่มแปลประโยคสั้น ประโยคยาวจนถึงการอ่านพารากราฟยาวๆได้ ดังนั้นในคลาสนี้นอกจากที่ทุกคนจะได้ฝึกกับเข็มแล้วนะคะ ทุกคนยังร่นระยะเวลาการฝึกแปลภาษาเกาหลีไปได้หลายปีเลยค่ะ เพราะว่าเข็มใส่ทุกอย่างที่เข็มรู้มาให้ในคลาสนี้หมดแล้วมูลค่าของคลาสนี้นะคะ เราอยู่ด้วยกันคลาส1ถึงคลาส10 30 กว่าชั่วโมงนะ ทุกคนจะได้อยู่กับเข็ม ฝึกแปลทีละคำ ฝึกทำทีละตัว ดูกันที่ประโยคต่อประโยคคำต่อคำ แล้วเข็มไกด์ให้ทั้งคลาสนะคะ และมีบทท้ายๆที่นักเรียนจะได้ฝึกแปลด้วยตัวเอง แต่เข็มอยู่ไกด์ให้ตลอดเวลา คลาสนี้นะคะ มูลค่า 10,500 บาทสำหรับคนที่อยากฝึกแปลตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสามารถแปลประโยคยาวๆได้ดูออกว่าคืออะไรแม้ว่าจะยังไม่เคยเรียนไวยากรณ์ตอนนั้นมาก่อนก็ตามเอาวิธีที่เข็มใช้ทั้งหมดไปเลยค่ะทุกคนและพิเศษนะคะในช่วงเปิดตัวนี้สำหรับคนที่ต้องการเข้าคลาสสำหรับคนที่ต้องการอยากจะแปลภาษาเกาหลีได้อยากฝึกตั้งแต่พื้นฐานเลยว่าตอนนี้หนูเรียนไวยากรณ์ประมาณนี้แล้วก็อยากจะเริ่มฝึกแปลเลยอะทำไปพร้อมๆกันในช่วงพิเศษนะคะ3วันนี้ในรอบเปิดตัวนะคะนักเรียนสามารถเข้าคลาสมาเจอกับเข็มได้ด้วยราคาเปิดตัวพิเศษมาก 6,590 บาทเท่านั้นค่ะในช่วงเปิดตัวนี้นะนอกจากจะได้อยู่กับเข็มทั้ง10 คีย์ตั้งแต่คีย์1ถึงคีย์10ลองแปลด้วยกันแบบจับมือกันทำแล้วอยู่กับเข็มฝึกกับเข็มนะคะ เนื้อหา แบบฝึกหัดเตรียมมาให้แล้วพร้อมเฉลยนะคะแน่นมากทุกคนได้เก็บศัพท์ไปด้วยรับรองว่าแปลได้ดูออกแน่นอนค่ะนอกจากนี้นะคะเข็มยังมีโบนัสเสริมการเรียนเสริมการแปลของทุกคนให้เก่งขึ้นไปอีกอย่างแรกนะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือเข็มอยากให้ทุกคนจำคำศัพท์แม่นๆใช่ไหมคะโบนัสชิ้นแรกเข็มจึงเตรียมคำศัพท์สำหรับคัดมาให้แล้วทั้งหมด500คำด้วยกันค่ะทั้ง500คำนี้นะคะนอกจากนักเรียนจะได้เห็นคำศัพท์เห็นคำแปลนักเรียนยังสามารถฝึกคัดได้ทีละคำทีละคำได้เลยแทนที่เราจะมาจำแต่ละตัวใช่ไหมคะการเห็นคำศัพท์ฝึกเขียนไปด้วยเนี่ยจะทำให้เราจำได้เร็วมากขึ้นและจำได้นานมากยิ่งขึ้นคำศัพท์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการแปลดังนั้นเข็มจึงเตรียมชีตคัดคำศัพท์มาให้แล้วทั้งหมด500คำที่จำเป็นสำหรับคนเริ่มต้นชีตนี้ยังไม่เคยให้ที่ไหนมาก่อนดังนั้นคลาสนี้ทุกคนได้รับชีตนี้ไปนะคะชีตคัดคำศัพท์นี้มูลค่า900 บาทนะคะเข็มจัดเตรียมให้เป็น PDF นะคะเป็นไฟล์ทุกคนสามารถนำไปปริ้นก็ได้ทุกคนจะคัดใน iPad ก็ได้ยิ่งคัดเยอะยิ่งทำให้ทุกคนจำคำศัพท์ได้เร็วและเสริมการแปลให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะในคลาสนี้นะคะนักเรียนจะได้อยู่กับเข็มทั้ง10 คีย์นี้พร้อมกับโบนัสพิเศษคำศัพท์500 คำจากราคาเต็ม 10,500 บาทสามารถเข้าคลาสนี้ในรอบเปิดตัวด้วยราคาเพียง 6,590 บาทเท่านั้นค่ะนอกจากนี้นะคะโบนัสที่2เตรียมมาให้ขาดไม่ได้เลยคือ planner นอกจากที่เราจะมีบทเรียนดีๆแล้วมีวิธีการคัดคำศัพท์แล้วใช่ไหมคะมีทุกอย่างที่เข็มเตรียมมาให้แล้วอย่าลืมจัดแผนการเรียนของตัวเองว่าเราจะเรียนวันไหนกี่โมงถึงเมื่อไหร่คลาสนี้เราต้องการจะปิดเขาเมื่อไหร่นะคะแล้วก็เข็มอยากให้ทุกคนเรียนต่อๆกันแบบนี้ดังนั้นไม่ได้อยากให้เรียนทีเดียวพืดเดียวนะคะทุกคนอาจจะแบ่งบทเรียนเป็นวันนี้1ชั่วโมงวันนี้1ชั่วโมงก็ได้ทุกคนเรียน30วันถ้าวันละ1ชั่วโมงเนี่ยก็เรียนเสร็จแล้วนะดังนั้นเข็มจึงเตรียม planner นะคะสำหรับการวางแผนการเรียนด้วยตัวเองสำคัญมากๆเพราะอยากให้ทุกคนเข้าใจเนื้อหาแล้วก็เห็นวิธีการเรียนเห็นความก้าวหน้าของการเรียนของตัวเองดังนั้น planner นี้นะคะเข็มเตรียมมาให้แล้วมูลค่า790 บาททำให้ทุกคนสามารถวางแผนการเรียนด้วยตัวเองได้แล้วก็เรียนได้สนุกขึ้นเรียนรู้ได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะทุกคนจะได้รับ10 คีย์อยู่กับเข็มเต็มๆ10 คีย์และมีโบนัส2ชิ้นนะคะโบนัส planner นี้เข็มจัดมาให้แล้วเรียบร้อยอย่าลืมใช้ในการวางแผนการเรียนของตัวเองนะคะทุกคนเพราะว่าแต่ละคนนะมีวิธีการเรียนไม่เหมือนกันดังนั้นเราจึงต้องสร้างแผนการเรียนของตัวเองขึ้นมาโบนัสที่3โบนัสที่3นี้นะคะเป็นแหล่งรวมการ์ตูนบทความประโยคต่างๆสำหรับคนที่อยากจะฝึกแปลเข็มรวมมาให้เยอะมากมูลค่าในคลาสนี้นะคะอยู่ที่ 1,500 บาทในคลาสนี้อยู่กับเข็มเดี๋ยวเข็มจะชวนทุกคนดูว่าดูยังไงดูอะไรดูที่ไหนได้บ้าง อันไหนฟรี อันไหนเสียเงินส่วนใหญ่เข็มจะรวบรวมแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายมาให้ สนุกใช้งานได้จริง และได้เห็นคำศัพท์ ได้เห็นภาษาในการใช้งานจริงในทุกๆเว็บไซต์แน่นอน รับรองว่าคนที่อยากจะหาแหล่งฝึกเยอะๆมากๆ อยากจะฝึกอันไหนดี เข็มเลือกมาให้แล้ว แล้วก็แบ่งตามการใช้งานมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในโบนัสที่ 3 นี้ค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่กับเข็มในคีย์ทั้ง 10 และเพิ่มโบนัสทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ ยังคงเข้าคลาสในราคา เฉพาะรอบเปิดตัวนี้พิเศษ 6,590 บาทเท่านั้นจากราคาเต็ม 1,500 บาทค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะทุกคนในรอบนี้เข็มมี special bonus สำหรับรอบเปิดตัวเท่านั้นเลยนะคะ special bonus ชิ้นที่ 1 เป็น grammar sheet นะคะ เข็มรวมไวยากรณ์ที่ใช้จริงใช้ได้บ่อย มีหลากหลายความหมาย เข็มรวมตัวอย่างประโยคและวิธีการใช้มาให้แล้ว ในชีตนี้นะคะ แม้ว่าใครที่ยังไม่ได้เรียนว่าไวยากรณ์นี้ใช้งานอย่างไร แต่เราจะดูกันที่คอนเซปต์เราจะดูว่าไวยากรณ์นี้ใช้ยังไงให้ความหมายยังไงได้บ้างนะคะ พอทุกคนได้ชีต grammar sheet นี้ไปแล้ว ทุกคนจะได้รู้ว่า อ๋อไอ้ไวยากรณ์ที่เขาใช้กันหรือที่เราเห็นเนี่ยนะเขาให้ความหมายว่าอย่างไร เขาใช้งานอย่างไรแบบนี้นะคะ เขามีตัวอย่างการใช้งานอย่างไร grammar sheet นี้นะคะ จะช่วยให้ทุกคนใช้ไวยากรณ์ภาษาเกาหลีได้ง่ายมากขึ้น เข้าใจได้รวดเร็วมากขึ้น สนุกกับการแปลมากยิ่งขึ้นค่ะ grammar sheet นี้มูลค่า 1,050 บาท ใน grammar sheet นี้นะคะ ทุกคนจะได้ลองปรับใช้เห็นตัวอย่าง เห็นการใช้งานจริง เห็นความหมายนะคะ ชิ้นนี้ทุกคนก็รับไปเลยเช่นเดียวกันค่ะ เข็มจัดมาให้แล้ว เพราะว่าอันเนี้ยมีประโยชน์ต่อการฝึกแปลมากๆ ต้องดูให้ได้นะคะทุกคน เพราะว่ามันจะช่วยทุกคนแปลได้หลากหลายมากขึ้น เข้าใจประโยคได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ special bonus ชิ้นที่2 special bonus ชิ้นนี้นะคะ จะเป็นการแปลซีรีส์ที่เข้าใจง่าย เดี๋ยวเราจะมาลองแปลซีรีส์กันดูว่าไอ้ซีรีส์ที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยเขาพูดประมาณไหนกันบ้างขอบเขตของความยากเป็นยังไง แล้วเวลาเราดูเนี่ยเราดูอย่างไร เดี๋ยวเข็มจะไกด์ให้ทุกคนนะคะ เราจะมาลองเปิดดูกันสดๆเลยว่าเฮ้ยประโยคเนี้ยเขาพูดว่าอะไรคำนี้หมายถึงอะไร เวลาเราเรียบเรียงประโยคแล้ว มันให้ความหมายว่าอย่างไรได้บ้างนะคะ ในคลาสนี้มูลค่า 1,250 บาท ทุกคนจะได้ฝึกแปลกับเข็มจากเนื้อหาคลิปจริงๆลองทำกันจริงๆ ลองทำกันสดๆเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ special bonus ชิ้นที่ 2 นี้ก็ถูกรวมอยู่ในคลาสแล้วเฉพาะรอบเปิดตัวนี้นะคะ special bonus เนี่ยเป็นของขวัญพิเศษที่จัดเตรียมมาให้โดยเฉพาะเสริมการเรียนของทุกคนให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น และที่ขาดไม่ได้เลยเข็มขอนำเสนอมากๆ เพราะเข็มไม่เคยทำให้คลาสไหนมาก่อน ในคลาสการแปลนี้นะคะ เรามีของขวัญสุดพิเศษให้ทุกคนด้วย นั่นคือหนังสือ Keyword Book นะคะ เป็นครั้งแรกของ KHEM KOREA ที่จัดส่งหนังสือประกอบกับคลาส4สีเต็มเล่มส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยค่ะทุกคน เล่มนี้นะคะหนามากส่งให้เฉพาะรอบเปิดตัวเท่านั้นนะ แล้วก็อย่าลืมในเล่มนี้ทุกคนสามารถใช้เรียนประกอบกับคลาสได้เลยทันทีค่ะ เฉพาะรอบเปิดตัวนี้เท่านั้น นี่นะคะ ตอนนี้น้องอยู่ในมือเข็มแล้ว อันนี้นะคะเป็นหนังสือที่เข็มทำเป็นตัว test ขึ้นมาว่าเนื้อหาของเขาเป็นอย่างไรดูนะ ดูความหนานะ หนามาก อันนี้คือหนาเท่าไซส์จริงเลยนะคะ แล้วก็เป็น ปริ้นสีสีข้างหน้าข้างในแบบนี้ข้างหลังก็เป็นปกสีทองแบบเป็นปกสีม่วงตัวสีทองแบบนี้นะคะ เล่มนี้เข็มจัดส่งให้ถึงบ้านเลยประกอบการเรียนทั้งคลาสกว่า 30 ชั่วโมงของเราเนื้อหาอยู่ในนี้หมดแล้วค่ะ จัดเตรียมมาให้แล้ว ทุกคนสามารถเรียนไม่ต้องไปปริ้นเอง หรือใครอยากใช้ iPad เข็มมีไฟล์ให้นะคะ ไม่ต้องกลัวมีให้อยู่แล้ว ส่วนใครที่อยากลองเขียนเป็นหนังสือดูบ้างเข็มจัดทำให้ อันนี้คือครั้งแรกเลยทุกคนที่ทำให้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เป็นของขวัญพิเศษส่งตรงถึงบ้านเลยค่ะ ในคลาสนี้นะคะ ทั้งหมด 10 คีย์ด้วยกัน ทุกคนจะได้โบนัสทั้งหมด 3 ชิ้น และ special bonus 2 ชิ้นนะคะ พร้อมกับน้องคนนี้ส่งตรงให้ถึงบ้านเลยเฉพาะนักเรียนที่เข้าคลาสในรอบเปิดตัวเท่านั้น ทุกคนสามารถเข้าคลาสในราคาเปิดตัวนะคะ เพียง 6,950 บาทเท่านั้นค่ะ พิเศษมากๆเฉพาะช่วงเปิดตัว ในรอบเปิดตัวนี้นะคะ เข็มจะเปิดคลาสให้ทุกคนสมัครพร้อมกันในวันที่ 1 2 3 กรกฎาคมนี้นะคะ วันที่ 1 กรกฎาคมเนี่ยเข็มจะ standby ตั้งแต่ 8 โมง ถึงวันที่ 3 นะคะ ถึงเที่ยงคืนเท่านั้น 1 2 3 กรกฎาคมนี้ ทุกคนสามารถอยู่กับเข็มทั้งหมด 30 กว่าชั่วโมง จากราคาเต็มบวกมูลค่าโบนัส 15,990 บาท ในคลาสนี้นะคะ ทุกคนสามารถเรียนที่ไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ จะเรียนรวดเดียวก็ได้หรือแบ่งเรียนก็ได้ จะใช้ชีตไหนก็ได้นะคะ เพราะเข็มมีไฟล์รองรับให้แล้ว ในคลาสนี้ทุกคนสามารถกลับมาทบทวนได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งในระยะเวลาทั้งหมด 3 ปีด้วยกัน เข็มเชื่อว่าทุกคนแบบเดือนแรกทุกคนก็เรียนจบแล้วแหละ แต่ว่าเข็มให้เวลาทวน 3 ปีนะคะ เผื่อใครยังไม่แน่ใจว่าอันนี้ใช้ยังไงนะ อยากกลับมาดูกลับมาทวน ทวนได้เสมอ ทวนกี่ครั้งก็ได้ในระยะเวลา 3 ปีด้วยกันค่ะ ดังนั้นอยู่กับเข็มคลาสนี้แปลได้แปลเก่งแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะทุกคน 1 2 3 กรกฎาคมเท่านั้น และที่สำคัญหลังจากรอบเปิดตัวสิ้นสุดลงนะคะ special bonus ทั้งหมดจะหายไป และน้องคนนี้จะหายไปเช่นเดียวกันค่ะ เล่มนี้จะถูกส่งให้เฉพาะคนที่สั่งทันในรอบเปิดตัว 1 2 3 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ รอรับที่บ้านได้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากฝึกด้วยตัวเองก่อนสามารถไปดูคลิปที่เข็มทำไว้ให้ก่อนหน้านี้นะคะ ลองเรียนด้วยตัวเองดูได้ค่ะ แต่ใครที่อยากจะเริ่มเรียนจริงจังแล้ว อยากจะลองแปลได้แล้ว อยากเห็นประโยคแล้วแปลออกเลย อยากเข้าใจว่ามันคืออะไรกันแน่ อยากจับต้นชนปลายให้ถูก เรียนผ่านประสบการณ์ของเข็มล่นระยะเวลาการเรียนให้สั้นลง เพิ่มความแม่นยำมากขึ้น สนุกมากขึ้น อยู่กับเข็มตลอด 30 กว่าชั่วโมง และทบทวนได้เต็มๆกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดในระยะเวลา 3 ปีด้วยกัน ช่วงเปิดตัวเข้าคลาสได้ในราคา 6,590 บาท เฉพาะ 3 วันนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่พร้อมแล้วเดี๋ยวไปเจอกับเข็มในคลาส แล้วเดี๋ยวเข็มจะจัดส่งน้องคนนี้ ส่งตรงถึงบ้านเลยค่ะทุกคน แล้วเจอกันในวันเปิดคลาสนะคะ อันยอง